สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้ครูจะสอนเกี่ยวกับหน่วยที่หนึ่งเรื่องการจัดการข้อมูลและสารสนเทศนะครับ ถ้าใครรีบหรือไม่มีเวลาเนี่ยนักเรียนกดตรงมุมขวาของวิดีโออ่ะที่มันเป็นเร่ง speed ของ YouTube อ่ะนะครับนักเรียนก็กดเร่ง speed ได้เลย ทีนี้นักเรียนดูตรงนี้ก่อนนะครับ กดเข้าไปเลยอ่ามันจะเป็นสไลด์นะครับ สไลด์นี้ เรื่องนะครับการจัดการข้อมูลและสารสนเทศนะครับ อันแรกเลยเนี่ยเขาบอกเพราะเหตุใดจึงต้องนำข้อมูลที่รวบรวมได้เนี่ยไปประมวลผลก่อนนำมาใช้ เขายกตัวอย่างเลยนะครับ การซื้อสินค้าออนไลน์อย่างปลอดภัย อุปกรณ์เราก็รู้อยู่แล้ว การซื้อสินค้าออนไลน์ก็ต้องมีคอมหรือไม่โทรศัพท์หรือโน้ตบุ๊กหรือ iPad แล้วแต่เรา วิธีการนะครับ การซื้อคือหนึ่งเลยนะครับ ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะ สอง เก็บหลักฐานการสั่งซื้อ สาม ตรวจสอบการจดทะเบียนของร้านค้า และ สี่ ตรวจสอบประวัติการฉ้อโกง ยกตัวอย่างเลยนะครับ อันแรก ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะคืออะไร ยกตัวอย่างถ้าครูเป็นแฮกเกอร์เนี่ย หรือครูจะเป็นมิจฉาชีพ จะขโมยข้อมูลของนักเรียนเนี่ย ครูก็ปล่อย Wi-Fi สาธารณะ แต่พอนักเรียนมาเชื่อม Wi-Fi สาธารณะครูเนี่ย พอนักเรียนกดเข้าไปปุ๊บ มันมีหน้าเว็บเด้งขึ้นมาอ่ะครูอาจจะทำเป็นหน้าเว็บ Facebook ปลอมขึ้นมาให้นักเรียนกรอกข้อมูล อีเมล Facebook รหัสผ่าน Facebook พอนักเรียนกดเข้าล็อกอินปุ๊บ นักเรียนใช้อินเทอร์เน็ต Wi-Fi ฟรี แต่ว่าไอคนที่มันได้ข้อมูลนักเรียนไปก็คือแฮกเกอร์นะครับ เพราะเขาทำการปลอมหน้าเว็บขึ้นมาเพื่อให้นักเรียนกดเข้าไปกรอก และนักเรียนสามารถใช้ Wi-Fi ได้ฟรี เพราะนั้นเขาถึงไม่ให้ใช้ Wi-Fi สาธารณะ เพื่อป้องกันข้อมูลของเรานะครับ สอง เก็บหลักฐานการสั่งซื้อนะครับ เก็บไว้ในกรณีที่เขาโกงนะครับ เราจะได้มีหลักฐานไปแจ้งความ หรือในกรณีที่ของไม่ตรงกับที่เราตกลงกันไว้ อ้าวทำไมมีตำหนิ อันนั้นเราตกลงกันว่าไม่มีตำหนิอะไรเงี้ย พอได้ของมา เราก็เอาหลักฐานการสั่งซื้อหรือการโอนเนี่ยไปทวงเขาได้นะครับ สาม ตรวจสอบการจดทะเบียนของร้านค้า อันนี้สำคัญเลย จะเป็นพวก Lazada Shopee นะครับ พวกนี้ ร้านค้าพวกนี้เนี่ย ถ้าไม่ได้จดทะเบียนร้านค้าเนี่ย หลายร้านนะครับที่ไม่ไม่น่าไปซื้อ ยกตัวอย่างเช่นร้านที่เป็นแบบว่าเป็นรูปเพิ่งเปิดใหม่ เป็นรูปเหมือนรูปผู้หญิง เป็นรูปภาพอื่นๆบ้างอย่างเงี้ยนะครับ หรือมีรีวิว แต่รีวิว สองสาม อันนะครับ แล้วก็รีวิวจะใช้คำแปลกๆนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นรีวิวปลอมพวกนี้เขาอาจจะใช้ Google Translate ในการแปลนะครับ อันสุดท้ายเลยตรวจสอบประวัติการฉ้อโกง ตรวจสอบประวัติการฉ้อโกงนะครับ ถ้านักเรียนซื้อของในกลุ่ม Facebook เนี่ย นักเรียนสามารถหาเครดิตในกลุ่มได้อยู่แล้วแหละนะครับ คนนี้มีเครดิตไหมเดี๋ยวเขาก็จะมาบวกในคอมเมนต์ แต่ถ้าเราซื้อของกับคนไม่รู้จักเนี่ยนะครับ เราจะไปตรวจสอบประวัติการฉ้อโกงยังไงใช่ไหมครับ ครูก็เลยมีเว็บเว็บหนึ่งครับ ชื่อว่า Blacklist Seller นะครับ อ่าเว็บนี้ เป็นเว็บนะครับเกี่ยวกับตรวจสอบคนโกงนะครับในการซื้อขายของออนไลน์เนี่ย ยกตัวอย่างนี่เคสล่าสุดเลยนะครับเมื่อ หกโมงที่ผ่านมานะครับหกโมงสามนาทีคนขายที่โกงชื่อณัฐ ณัฐดลนะครับสินค้าที่ขายคือพระเครื่องยอดเงินที่โดนโกงเห็นไหมครับ สองหมื่นสองพัน เราก็กดดูรายละเอียดได้ อันนี้เห็นไหมครับอันนี้เขาไปแจ้งความแล้วก็มีรายละเอียดที่เขาเก็บหลักฐานไว้ หรือนะครับเราก็ไปดูแหละเห็นไหมมีเคส เยอะเลยหรือถ้าเราอยากจะ ตรวจสอบเองกดนี่นะครับตรวจสอบบัญชีผู้ขาย แล้วก็เลขธนาคารชื่อนามสกุลเข้ามาได้หรือเบอร์โทรนะครับหรือเลขบัตรประชาชนถ้ากดค้นหาปุ๊บแล้วมันมี แสดงว่าคนนี้ ซื้อขายด้วยไม่ได้เป็นคนโกงนะครับหรือทั้งเรียนโดนแล้วเนี่ยแต่ไม่รู้จะ ไปแจ้งที่ไหนนักเรียนก็สามารถเข้าตรงนี้ได้แจ้งผู้ขายที่ควรระวัง นี่เราก็ต้องล็อกอินแล้วก็เข้าไปกรอกรายละเอียดว่าโดนโกงเรื่องอะไรโดนกี่บาทนะครับ ชื่ออะไรนามสกุลอะไรเราก็แจ้งไปมันเพื่อเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นนะครับ เพราะว่าเว็บนี้เนี่ยครูก็เคยโดนโกงแล้วครูก็เอามาแจ้งในนี้แต่ครูจำ บัญชีครูไม่ได้แล้วนะครับ อ่าอันนี้คือ เว็บที่ตรวจสอบประวัติการฉ้อโกงนะครับ อ่าทีนี้นะครับการจัดการข้อมูลและสารสนเทศของเราเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับจะมีการรวบรวมข้อมูล นะครับรวบรวมข้อมูลการรวบรวมข้อมูลเนี่ยเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดของการจัดการข้อมูลนะครับโดยพิจารณาประเภท ครูเคยบอกแล้วว่าข้อมูลเนี่ยแบ่งตามแหล่งที่มาเนี่ยได้สองอย่างคือหนึ่งประถมภูมิสองนะครับทุติยภูมิ ปฐมภูมินะครับ เป็นข้อมูลที่ผู้ใช้เก็บรวบรวมด้วยตนเองนะครับซึ่งจะทำให้ข้อมูลเนี่ยตรงกับความต้องการมากที่สุดเพราะเรารู้เนี่ยว่าเราจะเอาข้อมูลอะไรบ้างเราอยากถามคำถามอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นมันจะตรงกับความต้องการเรามากที่สุดยกตัวอย่างการสัมภาษณ์ การสอบถามทางโทรศัพท์การใช้แบบสอบถามการสังเกตหรือเรามีวิธีอื่นๆเราก็สามารถใช้ได้อันนี้คือข้อมูลนะครับประถมภูมิ ต่อไปข้อมูลทุติยภูมิครับ ทุติยภูมิก็คือข้อมูลที่เขารวบรวมไว้แล้วโดยผู้อื่นครับซึ่งก่อนจะนำข้อมูลไปใช้เนี่ยเราต้องพิจารณาถึงคุณภาพก่อนว่ามันถูกต้องไหมและมันทันสมัยไหมนะครับ การรวบรวมข้อมูลก็เช่น ค้นหาข้อมูลในห้องสมุดหรือในอินเทอร์เน็ตนะครับ การรวบรวมข้อมูลหรือการพิจารณาข้อมูลเนี่ยว่าถูกต้องไหมและทันสมัยไหมยกตัวอย่าง ครูให้นักเรียนไปหาข้อมูลผู้ติดเชื้อโควิดนะครับของวันนี้เนี่ย นะครับ และนักเรียนก็ได้ข้อมูลมาแต่มันไม่ตรงกับ ข้อมูลจริงของวันนี้ แสดงว่าข้อมูลที่นักเรียนได้มาเนี่ยไม่มีความทันสมัยแล้วนะครับ แล้วเราก็ไปดูแหล่งที่มาอีกว่านักเรียนเอาข้อมูล ยอดผู้ติดเชื้อมาจากเว็บไหนอ้าวไปเอามาจากเว็บนั้นเว็บนี้ ไม่น่าเชื่อถืออีก เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องดูดีๆว่าข้อมูลที่นักเรียนได้มาเนี่ยมีความถูกต้องน่าเชื่อถือไหมจากเว็บ ของโควิดเลยหรือเปล่าของกระทรวงเลยหรือเปล่า หรือจาก เว็บอื่นๆนะครับ แล้วมันทันสมัยไหมมันเป็นปัจจุบันไหมครับว่า ยอดผู้ติดเชื้อมันเท่านี้เท่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นดูดีๆ ต่อไปนะครับ การประมวลผลอ่าเมื่อกี้การ รวบรวมข้อมูล อันนี้มาการประมวลผล การประมวลผลนะครับ แบ่งตามอุปกรณ์ที่ใช้งานได้สามประเภท หนึ่งนะครับ ประมวลผลด้วยมือ สอง เครื่องจักรกลนะครับ สาม คอมพิวเตอร์ ยกตัวอย่างนะครับ การประมวลผลด้วยมือก็เช่น เวลาครูเขา ทำใบปพหรือเล่มปพสีเหลืองเห็นไหมครับ เขาก็จะมาเขียนเลยว่าเลขที่หนึ่งได้คะแนนเท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับ เลขที่สองเขียนได้คะแนนเท่าไหร่ จากนั้นเขา จะตัดเกรดเนี่ยเขาก็จะใช้เครื่องคิดเลขเนี่ยในการ รวมคะแนนของนักเรียน แล้วก็กดกดกดเครื่องคิดเลขเนี่ย แล้วก็จะได้เกรดเฉลี่ยมา อันนี้คือการประมวลผลด้วยมือและเครื่องจักรนะครับ แต่ถ้าเป็นครูเนี่ยครูก็จะใช้ คีย์คะแนนไว้ใน Excel เลย คือ ประมวลผลด้วยคอมพิวเตอร์ แล้วครูก็กำหนดสูตรเป็นสูตร sum นะครับ รวมคะแนนเท่านั้นเท่านี้นะครับ แล้วก็ใช้สูตร count if อะไรต่างๆเนี่ยครับ Excel มันจะมีสูตรของมันเฉพาะนะครับ เพราะฉะนั้นการประมวลผลข้อมูลมีทั้งหมดนะครับสามประเภท หนึ่ง ด้วยมือ สอง เครื่องจักรกล สาม ด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ ต่อไป การประมวลผลด้วยคอมพิวเตอร์นะครับมีสามขั้นตอน หนึ่ง เลย input คือการรับข้อมูลนะครับ รับข้อมูล สอง process หรือการประมวลนะครับ ประมวลผล สาม นะครับ output หรือการส่งออกนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ หนึ่ง รับข้อมูลเข้าก็คือคอมพิวเตอร์ต้องรับข้อมูลจากเราเข้าไป ครูจะฟังเพลงใน YouTube ครูก็พิมพ์หาเลยนะครับ ครูจะเอาเพลงรัก ครูก็พิมพ์หาเพลงรัก อันนี้คือการ input ข้อมูลไปนะครับ คือการส่งข้อมูลให้คอมพิวเตอร์รับนะครับ เราก็พิมพ์ข้อมูลไป จากนั้นคอมพิวเตอร์ก็จะประมวลผลหรือ process ให้เรา ก็จะแสดงเพลงรักขึ้นมานะครับ ว่ามีอันไหนบ้าง เราเลือกอันนึง เรากดเข้าไปปุ๊บ มีเสียงเพลงออกมา มีวิดีโอนะครับ ให้เราได้ดู อันนี้คือการ output ของคอมพิวเตอร์นั่นเอง อันนี้ง่ายๆเลยนะครับ ต่อไป การประมวลผลนะครับ การประมวลผลด้วยคอมพิวเตอร์เนี่ยนำไปใช้ประโยชน์นั้นมี สอง วิธีนะครับ หนึ่ง การประมวลผลแบบ batch การประมวลผลแบบ batch เนี่ยจะเป็นการรวบรวมข้อมูลไว้ระยะเวลาหนึ่งนะครับ แล้วค่อยเอาข้อมูลนั้นมาประมวลผล ยกตัวอย่างการคำนวณดอกเบี้ยของธนาคารทุก หก เดือน หรือเอาง่ายๆเลย การประมวลผลเกรดเฉลี่ยของนักเรียน เกรดเฉลี่ยนักเรียนเนี่ยจะประมวลผลเป็นเทอมใช่ไหมครับ เทอมหนึ่งได้เกรดเท่านี้เทอมสอง เพราะฉะนั้นครูเขาก็จะเก็บคะแนนไว้เป็นแต่ละงานแต่ละงานแล้วค่อยประมวลผลตอนท้ายเทอม นี่คือการประมวลผลแบบ batch นะครับ อันที่สอง การประมวลผลแบบ Interactive Interactive คือการตอบสนองทันทีนะครับ หรือให้ผลลัพธ์ทันที ปัจจุบันมี สอง ประเภท หนึ่ง ประมวลผลออนไลน์ ก็คือการที่เรากดเงินตามที่ต่างๆ ยกตัวอย่างเรากดจังหวัดอยุธยา กดสุพรรณ กดเชียงใหม่ กดเชียงราย แต่ถ้าเรามาดูในแอปเนี่ยนะครับ ยอดเงินมันอัปเดตทันที เพราะว่ามันมีอินเทอร์เน็ตเข้ามา หรือ การประมวลผลแบบออนไลน์เข้ามาช่วยนะครับ หรือการประมวลผลแบบทันทีเนี่ยก็คือยกตัวอย่างเวลาเขาไลฟ์สดอยู่ เราเข้าไปพิมพ์นะครับ ไลฟ์สดขายของเนี่ยเราเข้าไปพิมพ์ ซี เอฟ อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้คือ คนไลฟ์เขาก็จะเห็น อันนี้คือการประมวลผลแบบทันทีนะครับ สมัยนี้มันเป็นแบบนี้หมดแล้วเนาะ อันนี้ครูข้ามไปแล้วกัน อ่ะทีนี้นะครับ การใช้ซอฟต์แวร์ในการจัดการข้อมูลและสารสนเทศ การใช้ซอฟต์แวร์ในการรวบรวมข้อมูลเนี่ย ยกตัวอย่างเลย Word Excel Excel ก็คือเกี่ยวกับฐานข้อมูลนะครับ หรือถ้า ตระกูล Google ก็เป็น Google Doc Google Sheet นะครับ Google Excel อะไรแบบนี้ เอ้ย Google Google Sheet Google Slide นะครับ ไม่มี Google Excel นะ ถ้าเป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการประมวลผลข้อมูลก็จะเป็นพวก Excel นี่เห็นไหมครับ หรือซอฟต์แวร์ที่พัฒนาโดยเฉพาะ เช่น โปรแกรมถอนเงิน โปรแกรมโอนเงินอะไรแบบนี้ หรือถ้าทางการแพทย์ก็เช่น โปรแกรมคำนวณฟันเราอะเวลาเราไปดัดฟันอะเขาก็จะมีว่า ห้า เดือนเป็นอย่างนี้ หก เดือน เจ็ด เดือนเป็นอย่างนี้นะครับ หรือพวกวิศวกรก็จะมีโปรแกรมเขียนแบบ โปรแกรมคำนวณโครงสร้างต่างๆ อันนี้เป็นซอฟต์แวร์เฉพาะนะครับ อันสุดท้ายก็จะเป็นเกี่ยวกับการนำเสนอนะครับ การนำเสนอเนี่ยนะครับ ซอฟต์แวร์ในการนำเสนอโอ้มีมากเลยนะครับ เช่น การนำเสนอแบบภาพสามมิติ อินโฟกราฟิก ภาพสามมิติคืออะไรนะครับ ก็คือ SketchUp ที่นักเรียนเคยเรียนมานะครับ หรืออินโฟกราฟิกคืออะไร อินโฟกราฟิกก็พวก Canva นั่นแหละ ถ้าเป็นมอต้นนักเรียนก็จะใช้ Canva Canva นะครับ แต่ถ้าเป็นมปลายก็จะเป็น Photoshop หรือไม่ก็ Illustrator นะครับ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นหลักๆมันก็จะมีอันแรกเลย การรวบรวมข้อมูลใช่ไหมครับ อันที่สอง การประมวลผลข้อมูล นี่การประมวลผลข้อมูล แล้วก็นี่การจัดการข้อมูลก็คือการนำเสนอนะครับ การนำเสนอข้อมูล สรุปนะครับ การนำข้อมูลที่รวบรวมได้นะครับ ไปประมวลผลก่อนนำมาใช้งานด้วยวิธีการต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการประมวลผลด้วยมือเครื่องจักรหรือคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับล้วนเป็นวิธีการเพื่อให้ได้มาซึ่งข้อมูลที่ตรงความต้องการของเรามากที่สุดนะครับ เราอยากได้ข้อมูลแบบไหน เราเก็บรวบรวมข้อมูลแบบนั้น หลังจากที่ได้ข้อมูลมาแล้วจึงมีการนำเสนอข้อมูลนั้นนะครับ มานำเสนอด้วยโปรแกรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น PowerPoint เป็น สาม ดี เป็น Infographic นะครับ ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ จบหลักๆ <coughs> ทีนี้มาดูงานของเรานะครับ ให้เรียนไปที่ Classroom อ่ะมาที่งานของเรา ทีนี้ครูจะสาธิตการทำงานในคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ นักเรียนก็กดลิงก์นี้ได้เลยนี่ เห็นไหมครับ อันนี้กดเข้าไปมันจะเด้งเป็น Canva ขึ้นมา แบบนี้นะครับ ทีนี้นักเรียนก็กด edit ตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเรามีบัญชีอยู่แล้วเรากด login ถ้าเราไม่มีเราก็กดสมัครนะครับอ่ะครูมีครูจะล็อกอินด้วย Facebook แล้วกันอ่าจากนั้นนะครับ เมื่อเราได้แบบนี้เราแก้ไขได้แล้ว ง่ายๆเลยนะครับ ให้นักเรียนตอบคำถาม โดยนักเรียนก็ลบจุดให้หมด และนักเรียนก็พิมพ์ตอบ ยกตัวอย่างนะครับ ข้อหนึ่งบอกลักษณะของการรวบรวมข้อมูลปฐมภูมิคืออะไร ก็ดูตามสไลด์เลย การรวบรวมข้อมูลปฐมภูมิ นี่เป็นข้อมูลตึ๊ดๆว่าไป แล้วนักเรียนก็เอาตรงนี้มาตอบนะครับ การรวบรวมข้อมูลทุติยภูมิก็เอาตรงนี้มาตอบนะครับ อ่า ให้นักเรียนนะครับ บอกวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูล ของประเภทข้อมูลต่อไปนี้อย่างละห้าข้อ ข้อมูลปฐมภูมิเก็บรวบรวมยังไง เราก็มาดู นี่นะครับ ก็จะมีการสัมภาษณ์ การสอบถามทางโทรศัพท์ การใช้แบบสอบถาม การสังเกต และนักเรียนก็หาเพิ่มอีกอันหนึ่ง ส่วนอันนี้นักเรียนก็หาเพิ่มนะครับ อันนี้ไม่น่าจะยาก ต่อไปให้นักเรียนพิจารณาสถานการณ์ต่อไปนี้แล้ว บอกว่าเป็นข้อมูลประเภทใดพร้อมเหตุผล หนึ่ง วีนับต้องการทราบจำนวนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกที่สอบติดมหาวิทยาลัยอินเตอร์ไทยกรุงเทพ พศสองห้าหกสอง จึงไปขอข้อมูลอัตราการสอบติดมหาวิทยาลัยต่างๆจากฝ่ายวิชาการของโรงเรียนที่ตนเองเรียนอยู่ แสดงว่าฝ่ายวิชาการ มีข้อมูลรวบรวมไว้หมดแล้วนะครับ จากสถานการณ์ข้างต้นเป็นข้อมูลประเภทใดเขารวบรวมไว้แล้วฝ่ายวิชาการรวบรวมไว้แล้วเราแค่ไปดูหรือไปขอ นะครับเหตุผลอะไรเราก็ว่าไป อันนี้ก็เหมือนกัน ในช่วงวันหยุดนะครับธนาต้องการเดินทางไปเที่ยวนะครับหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยเนื่องจากเป็นสถานที่ที่สวยงามเงียบและขึ้นชื่อ นะครับ ธนาจึงศึกษาข้อมูลการเดินทางจากการรีวิวทริปท่องเที่ยวในเว็บพันทิปและเว็บไซต์อื่นเพื่อประกอบการตัดสินใจและวางแผนอันนี้ก็ เป็นข้อมูลอะไรนะครับก็ว่าไป ทีนี้การใช้ประโยชน์จากข้อมูลปฐมภูมิประโยชน์มันได้ยังไงบ้างนะครับอย่างน้อยสองข้อ ข้อมูลจากทุติยภูมินะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน ให้นักเรียนบอกวิธีการรวบรวมข้อมูลที่เหมาะสมกับสถานการณ์ต่อไปนี้ หนึ่ง วายุต้องการเปิดบัญชีธนาคารเพื่อใช้สำหรับการออมเงินแต่ไม่ทราบว่าธนาคารไหนเนี่ยดอกเบี้ยมากที่สุด วายุนะครับควรทำอย่างไรอ่าเขาไม่รู้ว่าธนาคารไหนดอกเบี้ยมากที่สุดเขาก็ต้องไปหาข้อมูลมาเองใช่ไหมครับ หาข้อมูลจะไปถามธนาคารก็ได้หรือจะหาจากอินเทอร์เน็ตของเอ้ยจากเว็บของธนาคารนั้นๆก็ได้เราก็บอกไปบอกวิธีการนะครับบอกวิธีการ จากนั้นเวลาส่งถ้าเป็นคอมพิวเตอร์นะครับเราก็กดตรงนี้ มุมขวาบนมันจะมีลูกศรชี้ลงดาวน์โหลดให้นักเรียนส่งเป็น พี ดี เอฟ นะครับนี่เราก็เลือกประเภทประเภทไฟล์ เป็น พี ดี เอฟ จากนั้นก็กดดาวน์โหลด รอสักครู่หนึ่งนะครับพอดาวน์โหลดได้แล้วมันจะอยู่มุมซ้ายล่างนักเรียนก็เอาไฟล์นี้เข้าไปส่งนะครับเข้าไปส่ง จากนั้นก็ออกได้เลย
ทีนี้ถ้าเป็นมือถือนักเรียนก็กดไปที่ Classroom นะครับ จากนั้นก็กดงานของครูเนี่ยนะครับ กดงาน มันก็จะเด้งไปที่หน้า Google Chrome ถ้าเรามี Google Chrome อยู่ในโทรศัพท์มือถือ หรือมันจะมีเบราว์เซอร์ไหนก็แล้วแต่เนี่ย เราก็เลือกเลยนะครับ ให้มันเปิดให้ได้ ผ่านเบราว์เซอร์หรือผ่านเว็บของเรา จากนั้นเรากดแก้ไขงานออกแบบ ถ้าเราไม่มีบัญชีเรากดสมัคร แต่ถ้าเรามีเรากดลงชื่อเข้าใช้ก็ได้นะครับ เข้าใช้ด้วย Google หรือ Facebook ก็ได้ครูเข้าใช้ด้วย Facebook รอสักครู่หนึ่ง จากนั้นนี่มันก็จะแก้ไขได้แบบนี้ เราก็กดดับเบิลคลิกเข้าไป นี่กดแก้ไขเห็นไหมครับ มันก็จะแก้ไขพิมพ์ได้ ตรงนี้นักเรียนก็สามารถพิมพ์ได้ สามารถลบได้นี่เห็นไหมครับดับเบิลคลิกลบอะไรแล้วแต่เรา แล้วก็ตอบ จากนั้นเวลาส่งสมมุติเราพิมพ์เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้ว เราจะส่งให้นักเรียนดูตรงนี้นะครับ มันจะมีลูกศรชี้ขึ้นเนี่ย นักเรียนกดเข้าไป จากนั้นกดคำว่ากดคำว่าดาวน์โหลด นี่ดาวน์โหลด จากนั้นไฟล์ตรงนี้เราเลือกเป็น พี ดี เอฟ เห็นไหมครับ เลือกเป็น พี ดี เอฟ แบบครู ตรงนี้มันจะเขียนว่าทุกหน้าอยู่แล้วนะครับ นี่ตรงนี้ทุกหน้า จากนั้นกดดาวน์โหลด รอสักครู่หนึ่ง พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ไปดูในไฟล์ของเรา ดูในดาวน์โหลด อ่ามันก็จะมีละ ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมา นี่ เราก็เอาไฟล์นี้เข้าไปอัพส่งนะครับใน Classroom แค่นี้แหละ